ครับก็ราคาทองปรับมาขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคิดเป็นราคา spot โลกเนี่ยก็ปรับสูงขึ้นมาถึง 14% นะครับ แล้วถ้าเป็นในประเทศเองเนี่ยก็คือสูงขึ้นมา 21% ครับ เพราะฉะนั้นในราคาต่างประเทศเนี่ยก็คือสูงขึ้นมากว่า 7 ปีนะครับ ส่วนในประเทศไทยเองก็สูงขึ้นมาในรอบ 9 ปีครับ ก็ทำให้นักลงทุนเอง คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะเหมาะสมว่าบางคนที่มีต้นทุนที่แพงหรือว่ามีกำไรค่อนข้างเยอะก็ออกมาขายทำกำไรเพื่อเอาเงินสด เก็บไว้เป็นสำรองเงินครับ ก็คิดว่าเป็นภาวะที่มาจากเรื่องของไวรัสโควิดนะครับ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกครับ แล้วก็ โดยหลักๆเนี่ยคือประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดในโลกนะครับ ก็เลยทำให้มีความวิตกกังวลต่อเศรษฐกิจที่เป็นขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกาครับ สหรัฐอเมริกาเองก็ในช่วงที่ผ่านมาก็มีมาตรการที่จะรักษาดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำที่0ถึง 0.25% นะครับ รวมถึง การที่จะออก QE แบบไม่จำกัดวงเงินนะครับ แล้วก็มีวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจอีก 2.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐครับทำให้ แนวโน้มที่ค่าเงิน US อ่อนค่าลงเนี่ย มีได้นะครับ ก็เลยทำให้ราคาทองปรับตัวสูงขึ้นมาในช่วงนี้ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนช่วงนี้ต้องใช้ความระมัดระวังครับ เพราะว่าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของราคาที่ปรับขึ้นมาสูงแล้ว แล้วมีโอกาสย่อลงได้นะครับ แต่ก็ยังมีในเรื่องของส่วนต่างที่ค่อนข้างกว้างระหว่างราคา ขายออกกับราคารับคืนนะครับ เนื่องจากว่า หลาย ๆ ประเทศเองเนี่ยติดขัดในเรื่องของการขนส่ง ในเรื่องของสายการบิน แล้วก็เรื่องโรงหลอมนะครับทำให้ในตลาดที่เป็นการซื้อขายจริงกับตลาดในโคเม็กซ์ในเมืองนอกเนี่ยมีส่วนต่างราคาค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนในช่วงที่ผันผวนและเห็น gap กว้างขนาดนี้ส่วนใหญ่ก็จะชะลอการลงทุนครับ ส่วน ประชาชนทั่วไปก็เข้าใจได้ว่า หลาย ๆ คนก็ work from home มาเป็นอาทิตย์เป็นเดือน หรือบางคนเนี่ยก็ จริงๆก็ต้องหยุดการทำงานลงนะครับ จากเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็จากของธุรกิจบางภาคส่วนที่ ต้องเลิกจ้างไปนะครับทำให้นักลงทุนที่เป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยก็นำของที่มีมูลค่าก็คือทองคำเนี่ยออกมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดเพื่อสำรองไว้ครับก็ไม่มีครับจริงๆแล้วก็เป็นภาวะที่ราคาปรับตัวขึ้นมาสูงแล้วก็เร็วและแรงในรอบ 2 วันที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นจากในมุมที่เป็นพ่อค้าเนี่ยเราเห็นว่าในราคาที่ปรับขึ้นแรงอย่างนี้โดยทั่วไปจะมีคนซื้อสวนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ในช่วงนี้เป็นการขายออกมาอย่างเดียวครับก็อาจจะแสดงให้เห็นถึงภาวะ เศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวลงแล้วคนอยากจะสำรองเงินสดเก็บเอาไว้ครับ เนื่องจากว่ารอบนี้เนี่ยเป็นเพราะเรื่องไวรัสโควิดเนี่ยทำให้คนเกิดความตื่นตระหนกขึ้นมาในเรื่องนี้นะครับ ในมุมมองของเราปีนี้เรายังให้มุมมองประมาณ 1,750 เหรียญซึ่งก็ใกล้มากแล้วนะครับ แต่ว่านอกเสียจากว่า ภาวะของไวรัสเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยถ้ายังมีเหตุการณ์ที่ยังต้องล็อกดาวน์อยู่ อันนี้คิดว่าอาจจะส่งผลระยะยาวและปรับขึ้นไปสูงได้ใกล้ถึง 1,800 ครับ แต่ว่าในเบื้องต้นยังคิดว่าประมาณ 1,750 ซึ่งมีความใกล้เคียงในปัจจุบันแล้วครับ ก็ถ้าหลุด 1,700 ลงมาก็คิดว่าทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่น่าเข้าซื้อครับ เพื่อทำผลตอบแทนที่ดีครับ